ครับแต่ว่าคันมือใหม่นะครับน้องโก้เพิ่นว่าให้เอาลูกขุนไปเลี้ยงนี่เป็นหยังเป็นจั่งใดก็คือให้แนะนำเอาลูกขุนไปเลี้ยง
ก็ลองหัดเลี้ยงเบิ่งก่อนครับ ให้รู้จักกับการดูแลรักษาก่อนครับ เพราะว่ามันสิระบบจัดการมันสิง่ายกว่าหมวดไอ้เลี้ยงแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์เรามาฮอดยังสิแบบว่ามาจับสัตว์แล้วก็รอผสม
อืม ครับ
แล้วก็มาอุ้มท้องแล้วสิมาเลี้ยงลูกอนุบาลอีก
อนุบาลลูกอีก
แม่นครับ
มือใหม่อาจจะเฮ็ดบ่ได้
ยังยังเฮ็ดบ่ทันได้ปานใด
ยัง ยังเฮ็ดบ่ทันได้ปานใดก็แนะนำผู้ใดอยากเลี้ยงก็ให้เอาลูกขุนนี่ล่ะไปเลี้ยงก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งอาชีพการเลี้ยงหมูนะครับอ่าน้องโก้นะครับจากจากหนุ่มบ้านๆนะครับไปเฮ็ดงานกรุงเทพนะครับขายสิ่งขายของนะครับแล้วก็ประสบปัญหาอ่าทางเศรษฐกิจนะครับกับโง่นะครับกลับมาบ้านนะครับมาเฮ็ดอาชีพการเลี้ยงหมูจริงๆก็เคยมาถ่ายนะครับแต่ว่ามื้อนี้มาอัปเดตนะครับเพราะว่าคอกเพิ่นนะครับคือบ่ได้เป็นโรคน้ำหมูนะครับแล้วก็ซุมื้อนี้เพิ่นว่าผู้ใดมีหมูขายนะครับซ้ำถือเลขนะครับเดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นจังไดแน่นะครับเราจะไปชมคลิปนำกันครับไปกันเลยครับนี่ล่ะสวัสดีครับน้องโก้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมน้องโก้อีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าอ่าจริงๆเราเพิ่นก็เคยออกคลิปน้ำเฮานะครับกะแต่แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นพ่อค้าอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็พิษเศรษฐกิจนะครับก็เฮ็ดให้เพิ่นมาอ่าเลี้ยงหมูนะครับเดี๋ยวถามเพิ่นธุรกิจทุกมื้อนี้นะครับกับอาชีพการเลี้ยงหมูนี่เป็นจังไดครับน้องโก้ครับ
เลี้ยงหมูซุมื้อนี้เนาะครับก็ไปได้ดีอยู่ครับ เพราะว่าซุมื้อนี้คันผู้ใดปลอดจากโรคจากภัยวิกฤตหมูเมื่อเมื่อว่างหั้นนะครับก็ส่ำประมาณส่ำถูกหวยเลยล่ะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ปานนั้นเลย
แม่นครับ เพราะว่า หมูราคายังกระฉูดไปได้อีกครับเพราะว่าพระที่แล้วก็ขึ้น
อืม ครับ
ขึ้นอีกครับ
ครับอ่าเดี๋ยวย้อนกับการเลี้ยงหมูของของน้องโกเนาะนะครับเริ่มต้นเป็นไปเป็นมาจั่งใดนี่
เริ่มต้นเดิมที่บ่ครับแต่ก่อนก็ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงไว้ท่านะครับเจ้าของก็ไป
ครับผม อืม
ทำมาค้าขายอยู่กรุงเทพนะครับ
ครับ
เพิ่นเลี้ยงไว้ท่า บัดนี้ สุดท้ายก็เจ้าของก็ได้มา ต่อยอด
ครับ
ต่อยอดเพิ่ม มูลค่าให้มัน ปรับปรุงโรงเรือนขึ้นอีกนะครับ ขยายเป็นเพิ่มแม่พันธุ์ขึ้นอีก
อืม ครับ
ครับ
ก็แต่กี้ก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่โตปานนี้
แม่นครับ
นะครับน้องโกมาน้องโกก็เฮ็ดเพิ่มเติมขึ้นนะครับเป็นการขยับขยายเนาะอ่าของน้องโกนี่เลี้ยงเป็นแนวใดเนาะ
ครับ เลี้ยงไปในเชิงแบบว่าเป็นขายลูก
ครับ
เลี้ยงแม่ขายลูกขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ เฮ็ดลูกขุนนะครับ
อืม เฮ็ดอ่าภาษาเลี้ยงหมูเขาเอิ้นว่าลูกขุน
ครับ
ลูกขุนแล้วก็ อ่าขายพ่อแม่พันธุ์ก็หมายถึงว่า ลูกค้านี่ที่มาซื้อนำน้องโก้นี่สามารถเอาไปเฮ็ดพ่อพ่อแม่พันธุ์ก็ได้
ครับมันมีสองสายแล้วก็มีเลือดร้อยจั่งซี้นะครับ
แล้วก็มี มีมีสอง อ๋อมีสองสายมีเลือดร้อยนะครับในการอ่าเลี้ยงของน้องโก้ อ่าเป็นหยังเราจั่งมาเลือกที่จะเลี้ยงแบบนี้เนาะ
คือระบบจัดการมันก็สิแบบ แบบว่ามันง่ายขึ้นนะครับ คันคือเราเลี้ยงแบบเป็นหมูขุนจั่งซี้มันก็สิยืดระยะเวลา ไปไปโดนนะครับ
อืม
บัดนี้อีกอย่างหนึ่งต้นทุนซุมื้อนี้ค่าหัวอาหารก็แพงนะครับ
ครับ
มันก็ ค่าหัวอาหารแพงบัดนี้เราก็สิไป เปลืองกับต้นทุนมวลหมู่นั้นนะครับ ลางเทื่อเราเลี้ยงไปแล้ว มาฮอดถูกหมูลงจั่งซี้นะครับ
อืม
เราก็ต้องแบกค่าหัวอาหารไว้ ตัวนี้มันสิง่ายนะครับ ระบบจัดการมันก็ง่าย
ครับ การการการเลี้ยงหมูขุนเนี่ยก็หมายถึงว่าอ่าเราอนุบาลหมูหมูอ่าก็คือการเลี้ยงหมูขุนเนี่ยหมูเราได้คลอดลูกแล้วเราก็มาอนุบาล
ครับ ครับ อนุบาลไว้ให้ลูกค้า
อืมประประมาณจักมื้อน้องโก้ได้เราได้จับขายนี่
ประมาณ ก็ผมก็อนุบาลไว้ประมาณห้าสิบห้าสิบมื้อครับ
ห้าสิบมื้อก็เกือบสองเดือนเนาะ
ครับ ครับ
เกือบสองเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นหยังเราจั่งเอาโดนปานนี้เพราะว่า
โดนปานนี้ก็คืออัตราการรอดให้ที่ลูกค้าเอาไปแล้วมันสิเปอร์เซ็นต์รอดสิหลายนะครับ
ลูก ครับ อืม
ครับ บ่แม่นว่าเอาออกมาจากนมประมาณอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้ก็สิปล่อยให้ลูกค้าเลยจั่งซี้มันก็อัตราการรอด บางบางบางคนลูกค้าก็มือใหม่
ครับ
ก็ยังหัดเลี้ยงก็เลี้ยงบ่เป็น การจัดการเขาก็ยังบ่ทันแบบว่า ดีปานใดนะครับ
ครับ
ครับก็สิเฮ็ดให้ลูกค้าสูญเสียหมู แล้วก็เฮ็ดให้ถอดใจไป บ่บ่กล้าเลี้ยงหมูอีกนะครับ
อื มก็เฮ็ดให้น้องโก้ต้องดูแลหมายถึงว่าเราก็ดูแลลูกค้าเนาะ
แม่นครับ
ดูแลลูกค้าก็คือให้มั่นใจว่าเอาไปอัตราการรอดจากเรานี่คือสูง
แม่นครับ
นะครับบัดนี้พันธุ์ที่ที่น้องโก้เลี้ยงนี่เป็นพันธุ์แบบใดเนาะ
ก็สิมี เป็นลาดไว้
ครับ
แลนเลดดูล็อกครับ
อืม เป็นเป็นมีสามสายพันธุ์
มี แม่นครับ
กับเป็นสายเนื้อน่ะบ่เขาเอิ้นสายสาย
เป็นเป็นสายเนื้อครับ
เป็นสายเนื้อ
ครับ
นะครับ
การเลี้ยงแม่พันธุ์หลายๆตัวนะครับ ก็ต้องมีพ่อพันธุ์คุมฝูงไว้ครับเพื่อเพื่อไว้จับสัตว์นะครับ
ครับ
เพราะว่า
อืม
มันสิบ่ได้เสียเวลาแม่พันธุ์แบบว่าหย่าหย่านมมาจั่งซี้นะครับก็สิแบบว่าเอามาให้ตัวเถิกกระตุ้น
ครับผม ครับ
ก็สิได้เป็นแม่พันธุ์ก็สิได้เป็นรอบรอบเป็นสายก็สิเร็วขึ้นนะครับก็สิบ่เสียเวลา
อืม
บางเจ้านี่สิบ่มีพ่อพันธุ์นะครับบ่มีพ่อพันธุ์หย่านมมาแล้วเดือนหนึ่งจั่งซี้ก็บ่บ่ทันได้เป็นสัตว์นะครับ
ครับ
ครับก็สิเสียเวลา
ครับ
ในในการเลี้ยงนะครับ
อืม
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็คือข้อดี
แม่นครับ
ข้อดีก็ที่ว่าก็คือช่วย
มีพ่อพันธุ์
ช่วยกระตุ้นให้แม่พันธุ์อ่าแม่พันธุ์หลายๆนี่ก็ขึ้นเป็นสัตว์ตามรอบ
ครับ แม่นครับ
นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีอ่าหลายๆคนเบิ่งคลิปนี่อาจจะสงสัยนะครับ หมูนี่เพิ่นให้ลูกจั่งใดต่อปี
หมูนี่ปีหนึ่งนี่ให้ลูกสองเทื่อครับ
ครับ
อัตราการให้ลูกนี่ก็สิเร็วก็มีผลผลิตให้เราเร็วขึ้นครับ
อืม
ตอบแทนก็มีเงินจุนเจือในครอบครัว
ครับผม
ครับ
ก็คือเพิ่นสามารถให้ลูก สมมุติว่าเราจับสัตว์ปกติเนาะถูกต้องแม่นบ่
ครับ
ก็จะอ่าก็
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แม่นครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือหย่านมแล้วปึ๊บเราถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดยาบำรุงครับ
ครับ
ก็ให้วิตามินเขาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเศษๆแหล้วครับ
ก็ขึ้นเลยล่ะตามประสบการณ์ของน้องโก้นี่
แม่นครับเป็น แม่นครับก็สามารถผสมพันธุ์ได้
อืม ครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าไวเนาะ
ครับ
คันจับสัตว์บ่ถูกนี่ก็สิยาวไปเรื่อยๆยาวไปอีกเฮ็ดให้เกษตรกรหรือพ่อแม่พี่น้องมือใหม่เนาะ
ยาวไปอีกครับ ครับ
นะครับก็สิเสียโอกาสเสียเสียเวลาหม้องนี้
เสียเวลา ครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือข้อดีนะครับอ่ะครับบัดนี้คอกน้องโก้นี่มีพ่อพันธุ์จักตัวครับ
พ่อพันธุ์ปัจจุบันนี้มีอยู่สี่ตัวครับ
สี่ตัวครับคือมีหลายแท้
ครับ ก็เลี้ยงเพื่อขายกระจายน้ำเชื้อนำครับ ให้เกษตรกรไปไอ้เพาะพันธุ์ต่อยอดไปอีกนะครับ
อื ม
แบ่งพี่น้องไปในบริเวณใกล้เคียงนี่ครับ
อ๋อ บริเวณใกล้เคียงเราก็ดูแล
แม่น
การผสมให้จำหน่ายน้ำเชื้อจั่งซี้
ครับ
นะครับแต่ว่าของของของน้องโก้นี่มีหลายตัวหลายพันธุ์
ครับ
นะครับก็ทั้งหมดทั้งหมดจักพันธุ์จักสายพันธุ์
อ่า มีลาดไว้แล้วก็แลนเลดดูล็อก
ครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าสิเลือกเอิ้นใช้
แล้วแต่มักครับมักแบบใดก็โทรมากิ่งกลางมาเลยครับ
นะครับ อ๋อกิ่งกังมาเลยนะครับเออบัดนี้สำคัญเลยเฮ็ดจั่งใดเราจั่งปลอดโรคนี่แหมครับ
ครับผม ปลอดโรคผ่านวิกฤตมาได้คือว่าหั้นเนาะครับก็คือมันก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับก็กางมุ้งไว้บ่ให้ผู้คนเข้าพลุกพล่านนะครับ
แม่นครับ ครับ อื
ครับ
ม
ฆ่าเชื้อตลอด
เอา ครับ
ครับ
มีการอ่าจากสังเกตนะครับโรงเรือนของน้องโกเนี่ยจะเป็นโรงเรือนที่อ่าสูงโปร่งนะครับอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับแล้วก็มีการอ่ากางมุ้งนะครับกางมุ้งเป็นตะข่ายสีฟ้านะครับรอบปิดเลยล่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็กำจัดอ่าหมายถึงว่า อ่าเขาเอิ้นกำจัดบ่นะครับบ่ให้ผู้คนเข้ามาเนาะ
ครับป้องกันครับ
เอ่อควบคุมนะครับควบคุมบ่ให้ผู้คนที่ว่าเอาครับบัดนี้ข้างข้างหลังอีหยังนอสีเขียวๆนะครับ
ควบคุมป้องกัน อ๋ออันนี้เป็นไมโครเบสครับผม
ไมโครเบส
ครับเป็นจุลินทรีย์ครับ
จุลินทรีย์
ดับกลิ่นครับ
ดับกลิ่นไมโครเบสนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับตัวนี้แหละครับซอยได้ที่ผ่านวิกฤตมาได้ที่ผ่านมาว่าหันก็คือตัวนี้แหละครับซอยได้
อ๋อ
ซอยหมด กำจัดหมดแมลงครับหมดหนอนบ่บ่ให้
ครับ
เพาะเป็นแมงวันขึ้นมาได้ครับ
อ๋อ
ทำลายตัวหนอน
นะครับ ทำลายบ่ให้อ่าไข่แมงวันนี่ฟอ
แม่นครับ
นะครับให้ให้ สังเกตได้เนาะอยู่นี่กลิ่นบ่มีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแมงวันตัวหนึ่งกับบ่เห็นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอุ้ยเป็นแต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็มีการอ่ากันนี่แหละเนาะแล้วก็แต่ว่ากลิ่นนี่บ่เห็นเห็นเลยนะครับบ่มีกลิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ แทบแทบสิบ่มีกลิ่นเลยล่ะครับ
แม่นครับแล้วก็มีกลิ่นหอมแบบเย็นๆเนาะผ่านการฉีดพ่นหรือยังเนี่ย
ฉีดไปแล้วครับพักหนึ่ง
อ๋อฉีดไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องวิธีใส่นี่เพิ่นใส่จังไหนเนาะ
ครับ ใส่สองฝาต่อ น้ำยี่สิบลิตรครับ
สองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้
ครับ ฉีด
อ่าสมมติว่าเฮาฉีดดับกลิ่นเนี่ยเฮาใส่จังได
ฉีดดับกลิ่นบ่ครับกะ
ครับผม
ฉีดไปแบบว่า ฉีดไปตามคอกนี่แหละครับแต่ว่าก็ถือหมวดหมูหมวดหยังก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าอย่าให้เข้ากับในจมูกแห้ง
อื
ครับ
ม
ก็ฉีดพ่นไป นำคอกนี่ล่ะ
ครับเฮ็ด
ครับในในมูลในมูลในมูลในหยังนี่ก็ฉีดไปนะครับ
ครับ
ก็ซอยดับกลิ่นแบบเวลาเราฉีดไปจั่งซี้ เราล้างน้ำจั่งซี้มันก็ไหลเข้าไปในบ่อเราพักบ่อพักก็สิบ่ค่อยมีกลิ่นจั่งซี้นะครับ
อ๋อก็ได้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 ประโยชน์สองต่อ
แม่นครับ
นะครับบ่พักน้ำก็บ่มีกลิ่นนะครับเพราะว่าเราได้ฉีดตัวนี้จุลินทรีย์ดับกลิ่นไมโครเบสไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกลิ่นนี่หอมหอมนะครับกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับเพราะว่าเพิ่นฉีดไว้แล้ว อ่าครับน้องโก้ครับก่อนหน้านี่นะครับที่เฮาบ่ได้ใส่จุลินทรีย์ดับกลิ่นไมโครเบสนี่ครับเป็นจังไดครับคอกเฮา
ก่อนหน้านั้นเนาะครับ
ครับผม
โอ้ยเว้าถึงว่าแมงวันนี่ว่ามันย่างมานี่กำได้เลยแหละครับ
โอ้ปานนั้นเลย
ปานนั้นครับในสายไฟสายหยังนี่พอมันดำปื้อๆเราย่างห่างสิเสื้อผ้านี่ดำเลยครับ
อืม
ในขี้ในหยังนี่หนอน อันหมวดไก่หมวดหยังกินบ่หมดครับ
<laughs> หลายแห้ง
หลายแรงครับ
บัดนี้หมูเป็นจังไดสุขภาพเพิ่น
หมูสุขภาพก่อนหน้านั้นก่อนที่มีแมงวันบ่ครับ
ครับ แม่นครับชม
สิบ่ค่อยนอนนิ่งครับ สิสลัดหูอยู่ตลอดเพราะมันไปตอมตาตอมจมูกนะครับ
อื ม
หมูก็สิ ให้แบบว่าหมูหมูเครียดนะครับ
หมูเครียดครับ
ครับ บ่นอนนอนบ่ค่อยนอนปานใด
ครับ การกินอาหารอิหยังเพิ่นก็บ่ค่อยดีคือซุมื้อนี้
แม่นครับ
ครับบัดนี้ลูกหมูน้อยที่เฮาเฮาเป็นจั่งใดบัดนี้
ลูกหมูน้อย
แม่นครับ
หมูน้อยก่อนหน้านั้นบ่ครับก่อนที่มี
แม่นครับช่วงแมงวันหลายๆแหม
แมงวันหลายหลายก็โอ้ย ว่าแม่นในขี้ในหยังนี่ว่ามันในไอ้กรงคลอดกรงหยังนี่มันเต็มหมดครับ
ครับ
หมูก็บ่ สุขภาพก็บ่ค่อยดีนะครับขี้ไหลนะครับ
ครับ อืมบัดนี้มาพ้อจุลินทรีย์ไมโครเบสได้จั่งใด
มาพ้อจุลินทรีย์ไมโครเบสบ่ครับ
แม่นครับ
เห็นเพิ่นแนะนำมาขายครับ
ครับลงคลิปเบารุ่นนี่ล่ะแม่นบ่
แม่นครับ เบิ่งในคลิปบ่าวรุจนี่ล่ะครับ
โอ
ก็เลย้สนใจก็เลยมาลองเบิ่งกันนะว่ามันดีคือของเพิ่นแท้บ่บ่ครับ
ครับผมก็เลยได้
ก็มาหันมาใช้เบิ่งก็ ประมาณอาทิตย์เศษๆครับ ในขี้ในหยังก็หมด หนอนหมดหยังก็หายครับ
ครับลดน้อยลง
ลดน้อยลงครับ
ครับแมงวีแมงวันก็แทบจะบ่มีเนาะ
บ่มีเลยครับ
แทบจะบ่มีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับส่วนหนึ่ง
แจ้งหูแจ้งตาครับ
เลย อ๋อแม่นแม่นแม่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมรู้สึกว่ากินก็ กินก็ดีแมงวันก็น้อยนะครับหมูนี่นอนหลับสนิทเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมรู้สึกว่า รู้สึกว่าตอบโจทย์เพิ่นอีหลีนะครับเดี๋ยวมาสู่คำถามสำคัญแล้วนะครับ กับการเลี้ยงหมูของเฮานี่ที่เกริ่นไว้ตั้งแต่รอบก่อน อ่าเริ่มต้นของคลิปนี่ว่า ไผเลี้ยงหมูซุมื้อนี่ซ้ำถูกหวยนี่เป็นจั่งใดก่อน
ครับ ซุมื้อนี้เนาะครับ ก็ผู้ใดปลอดโรคก็ว่าแม่นราคาซุมื้อนี้ก็ว่ามันไปได้สวยครับ
อืม
เพราะว่าลูกหมูซุมื้อนี้ก็ ของผมก็เริ่มต้นที่สองพันถึงสองพันสามนะครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ ยอดจองก็เฮ็ดบ่ทันลูกค้าครับ
โอ้จนเฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทันครับบางเจ้าก็โทรจอง
นะครับ
ตอนที่ว่ายังคลอดยังยังท้องอยู่ก็ยังโทรมาจองนะครับ
อ๋อปานนั้นเลย
ครับ แม่นครับ
นะครับปานนั้นเลยเว้าให้พี่ให้น้องฟังเบิ่งหลายๆคนกังวลเกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงหมูของเรานี่มันดีบ่จั่งซี้นะครับ
ครับ บางคนกำลังสิหัดเลี้ยงก็หวั่นแม่นบ่ครับ
ครับผม
ก็มันก็ดีอยู่ครับ ขอแต่ว่าเรามีใจรักครับ
อื
ครับ ก็อยู่ที่การจัดการ
ม
เพราะว่าซุมื้อนี้เราสิเลี้ยงแบบสะเปะสะปะคือเก่าบ่ได้ครับ เพราะว่าโรคมันหลายนะครับ
ครับผม อืม
เพราะว่าแต่ก่อนนั้นบ้านเราเพิ่นก็สิมีเศษอาหารแหน่ก็เอามารวมกับข้าว เศษอาหารก็เอามาให้หมูให้หยังกินจั่งซี้นะครับ
ครับ
แบบนั้นเฮ็ดบ่ได้แล้วครับ
แบบแบบแบบคือเก่าบ่ได้แล้วล่ะอืม
บ่ได้ครับ ต้องระบบจัดการให้ดีขึ้นนะครับ ถึงสิถึงสิแบบว่าเป็นคอกบ้านบ้านแต่ว่าก็ควบคุมบ่ให้คนเพ่นพ่านนะครับ
ครับ
เข้าออกก็มีบ่จุ่มเท้าครับ ก่อนสิไปสิมาก็พยายามแบบว่าไปที่แบบว่าสัมผัสในตลาดเกี่ยวกับหมวดเนื้อหมูเนื้อหยังก็พยายามมาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบหยังก่อนสิเข้าคอกนะครับ
อืม อืมก็ต้องมีระบบการจัดการเนาะ
แม่นครับ
นะครับระบบการจัดการนะครับแต่ว่าสังเกตเบิ่งของน้องโก้นะครับเพิ่นก็มีเป็นโรงเรือนที่สูงนะครับแล้วก็ อ่าอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับก็มีตะข่ายสีฟ้าล้อมเบิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืออีกเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้น้องโก้เพิ่นปลอดโรคนะครับ
รายได้จากการเลี้ยงหมูเนาะครับ
ครับผม
ครับก็คือผลผลิตต่อรอบจากที่ผมเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงแม่ผลิตลูกขายเนาะครับ
อืมครับ
ก็ปีหนึ่งก็ให้ผลผลิตอยู่สองเทื่อนะครับก็
ครับ
ให้ผลผลิตเร็วครับ ครับตอบโจทย์ได้ดีอยู่ครับ บางเจ้าถามมา มาปรึกษาว่าสิเลี้ยงหมูสิเลี้ยงแบบใดก่อน
ครับผม
ครับ ก็มือใหม่ผมก็แนะนำให้แบบว่าเลี้ยงซื้อลูกไปเลี้ยง ลองเบิ่งก่อน
อ๋อระบบขุนนี่บ่
แม่นครับ
นะครับจริงๆคือน้องโก้เว้าเว้าตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเลี้ยงจะมีสองแบบเนาะ
ครับ แม่นครับ
เลี้ยงแบบขุนแล้วก็เลี้ยงแบบแม่แม่พันธุ์ขายลูกขุนนะครับแต่ว่าคันมือใหม่นะครับน้องโก้เพิ่นว่าให้เอาลูกขุนไปเลี้ยงนี่เป็นหยังเป็นจังไดก็คือให้แนะนำเอาลูกขุนไปเลี้ยง
ก็ลองหัดเลี้ยงเบิ่งก่อนครับให้รู้จักกับการดูแลรักษาก่อนครับเพราะว่ามันสิระบบจัดการมันสิง่ายกว่าหมวด ไอ้เลี้ยงแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์เรามาฮอดยังสิแบบว่ามาจับสัตว์แล้วก็รอผสม
อืม ครับ
แล้วก็มาอุ้มท้องแล้วสิมาเลี้ยงลูกอนุบาลอีก
อนุบาลลูกอีก
แม่นครับ
มือใหม่อาจจะเฮ็ดบ่ได้
ยังยังเฮ็ดบ่ทันได้ปานใด
ยัง ยังเฮ็ดบ่ทันได้ปานใดก็แนะนำผู้ใดอยากเลี้ยง ก็ให้เอาลูกขุนนี่แหละไปเลี้ยงก่อน
แม่นครับ
นะครับอ่ากับการขุนนี่จักเดือนเพิ่นได้จับเนาะ
อ่าขุนอยู่นี่บ่ครับสิซื้อไปก็ประมาณสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่า
ครับเพราะว่าปล่อยลูกหมูก็ใหญ่พอสมควรก็น้ำหนักก็สิอยู่ประมาณยี่สิบห้าโลถึงยี่สิบนะครับ
ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าโล
แม่นครับผม
นะครับเอาเอาไปขุนกะสามเดือนกว่ากับประมาณสักร้อยโล
ครับ
ร้อยโลก็สามารถจับได้
แม่นครับ
ก็เฮ็ดให้เกษตรกรมือใหม่
ได้ผลผลิตเร็ว
อ่าได้ได้ผลผลิตเร็วนะครับอันนี้ก็คือคำแนะนำจากน้องโกนะครับคันพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจ
ครับ
อยากเลี้ยงหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมอยากขอคำปรึกษาอันนี้มาได้บ่
ครับมาได้ครับโทรมากิ่งกลางมาก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ
เอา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 พิกัดเอาที่อยู่เบิ่ง
พิกัดก็คืออยู่ อ่าอำเภอกันทรลักษ์
ครับผม
จังหวัดศรีสะเกษ ตำบลขนุนบ้านตะโนดนี่แหละครับ
บ้านตะโนดอำเภอกันทรลักษ์นะครับ
ครับผม ครับผม
จังหวัดศรีสะเกษนะเอาฝากเบอร์
ครับ ฝากเบอร์กะเบอร์กะศูนย์แปดศูนย์
ครับผม
หนึ่งเจ็ดห้าห้าศูนย์เก้าหกครับ
ครับอันนี้ก็คือเบอร์เบอร์น้องโกเนาะ
แม่นครับ
นะครับ คันผู้ใด สนใจนะครับการเลี้ยงหมูอาชีพการเลี้ยงหมูนะครับบ่แม่นว่าอ่าทุกอาชีพดีเบิร์ดเนาะ
ครับ ดีเมิดครับผม
ดีเบิร์ดนะครับก็ให้เฮา
ขอแต่ว่าเราเข้าใจเขา
ครับ
ถนัดแบบใดเราก็ลุยเลยครับ
ลุยเลยนะครับก็คือ
แม่นครับ
ต้องเปิดใจเนาะ
แม่นครับ
เปิดใจนะครับกับโทรมาคุยกับน้องโกได้เมื่อนี้นะครับขอขอบคุณน้องโก้นะครับเกียรติศักดิ์อีหยังก่อน
เกียรติศักดิ์ศรีมาขันธ์ครับ
เกียรติศักดิ์ศรีมาขันธ์นะครับที่เป็นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องนะครับมาอัปเดตการเลี้ยงหมูของเพิ่นนะครับคอกนี่สะอาดสะอ้านอีหลีนะครับแล้วก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำปีละเท่าใด
ปีหนึ่งบ่ครับปีหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ ห้าแสน
ห้าแสน
ครับเพราะว่าปีหนึ่งก็ผม แต่ละรอบผมก็ขายอยู่ประมาณแสนแปดถึงสองแสนนะครับ
ครับผม
ครับ
อันอันนี้นะครับอัปเดตอัปอัปเดตคักๆนะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับบ่ได้ฟังผิดอันนี้คือตัวเลขที่แน่ที่แน่นอนนะครับกับอาชีพการเลี้ยงหมูบ่ดังบ่ต้องเฮ็ดใหญ่โตเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดเฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้นะครับคันมาเบิ่งน้องโกเห็นเฮ็ดนี่ก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยคันลงเรือนซ้ำนี่ไผๆก็ลงทุนได้นะครับแล้วก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับทุกอาชีพดีเบิดนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณน้องโกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับน้องโกนะครับอาชีพการเลี้ยงหมูของเพิ่นนะครับก็คือเป็นหยังเพิ่นจังรอดมาได้หนึ่งนะครับความสะอาดนะครับความสะอาดภายในโรงเรือนนะครับโรงเรือนเพิ่นสูงโปร่งนะครับมีการทำความสะอาดนะครับใส่อ่าจุลินทรีย์ดับกลิ่นตามไมโครเบสนะครับเพื่อสิอ่าไล่แมลงวันดับกลิ่นนะครับหนอนนี่กะบ่มีนะครับกินในโรงเรือนนี่รู้สึกว่าหอมอ่อนๆเลยล่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันผู้ใดมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงหมูนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับอยู่ที่กเจริญทรัพย์ฟาร์มนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเบอร์โทรก็ตามที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบารุสีเกตนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ